สวัสดีทุกคนทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มาร้านตั๊กกี้ผ้าชั่งกิโล วันนี้คลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนดูผ้าลายสงกรานต์นะสงกรานต์มีสีอะไรนะคะ มีสีชมพูนะคะ ดอกชบา มีชมพู มีสีแดงสดแบบนี้เลย ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะลายผ้าเขาสีเขียวค่ะ มีสีเขียว มีสีส้ม สีชมพู คนละชมพูกับตัวนี้นะ แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะ ชิ้น3หลา6หลานะ1กิโลได้กี่ชิ้นนี่2ชิ้นนะคะ ลูกค้าเอาไปตัดเย็บเสื้อชุดกางเกงได้นะคะ นี่1 2 3 4 5 6 6สีแบบนี้เลย สนใจทักเข้ามานะคะ มีของพร้อมส่งนะคะ สำหรับตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ลายดอกสงกรานต์ช่วงนี้กำลังจะมานะคะ จะเป็นกระแสของสงกรานต์นะคะ ชิ้น3หลา6หลาเลยตอนนี้ก็คือ ได้ผ้ามาแล้ว ได้ผ้ามาแล้ว ได้ผ้ามาให้ลูกค้าแบบว่า ตัดใส่เองทำส่งทำขายส่งขั้นต่ำที่3โล5โลด้านหลังจะเป็นผ้าเหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะเติมผ้าทุกวันนะคะ ตัวออกก็ออกตัวไม่ออกก็ติดไว้ก่อนนะคะ ก็คือตัวไหนมาก็อัปเดตให้ลูกค้าดูไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับสีนี้นะคะจะลายสวยมากชมพูนะลายนี้มี2สีนะมีสีอะไรนะคะสำหรับดอกชบาลูกค้าลองสังเกตดูนี่มีสีชมพูมันจะคนละลายกันนะ ชมพูกับส้มตัวนี้มี2สีนะคะลายนี้มี2สีชมพูกับส้ม ชิ้นละ3หลา6หลาเลย เก็บผ้าเก็บผ่อนให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูนะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูลายเขา หาที่วางผ้าก่อน <laughs> ตอนนี้ไม่มีที่วางผ้า อันนี้เขียวอันนี้ฟ้า อันนี้ส้ม แล้วก็ดอกสีฟ้าเราจะให้ดูลายเต็มๆเขานะคะ สีฟ้า สีฟ้าลายนี้ก็สวยนะคะ ดอกเขาจะมีหลายสีมาก เนื้อไหมอิตาลีจะเป็นเนื้อแบบไหนไม่ยับนะคะ ไม่ยับซักไม่หดนะคะ มันไม่เหมือนผ้าแบมเบิร์ดนะ มันแล้วแต่คนชอบแบมเบิร์ดผ้าเขาจะเบาได้ปริมาณกว่า1กิโลของแบมเบิร์ดก็อยู่ที่9 ถึง 10 หลาแต่หน้าผ้าเขาอยู่ที่44นิ้วเด้อ ส่วนไหมอิตาลี อยู่ที่2ชิ้นต่อโลนะคะ ประมาณ6เมตรนะคะ6เมตร หรือเรียกว่า6 ถึง 7หลาก็ได้นะคะ หน้ากว้างเขาจะต่างกับแบมเบิร์ดนะ หน้ากว้างของแบมเบิร์ดจะอยู่44 หน้ากว้างของไหมอิตาลีจะอยู่ที่60นิ้วนะคะ เอาไปตัดเย็บเสื้อชุดกางเกงได้เหมือนกันชั่งกิโลเหมือนกันค่ะ บางคนถามมาว่าผ้าหกไหมหดไหมสีตกไหมไม่ตกนะคะ ผ้าไหมอิตาลีสีไม่ตกเกรดดีเกรดพรีเมียมค่ะ เขียวค่ะ เขียวสวยค่ะ นี่สีเขียวให้ดูสีผ้าเขา ดอกชบาเป็นไหมอิตาลีนะคะ เอาไปตัดแบบช่วงหน้าเทศกาลเตรียมความพร้อมไว้ก่อนมันจะได้ทันเนาะ ไม่ใช่ว่าใกล้แล้วจะมาเตรียมอย่างนี้มันก็ตัดเย็บไม่ทันนะคะ เหลือไม่กี่เดือนแล้วประมาณเดือนกว่าๆมันถึงจะแบบว่า ของจะได้ทันตลาดเขาค่ะ นี่ มันใส่ได้ทุกงานค่ะ ไม่เฉพาะจำเป็นต้องแบบว่าเจาะจงสงกรานต์ก็คือมันใส่ได้ตลอดทำเป็นชุดกระโปรงทำเป็นคอกระเช้าได้นะ ทำเป็นเสื้อคอกระเช้าได้นะคะ ผ้านิ่มทิ้งตัวไม่ยับค่ะไม่ร้อนนะผ้าพวกนี้ นี่ไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องรีด ทำเป็นเสื้อเชิ้ตทำเป็นชุดเด็กทำเป็นฮาวายทำเป็นชุดกระโปรง กางเกงเดี่ยวๆได้นะคะผ้าตัวนี้บอกเลยว่าผ้าเขานิ่ม รื่น2ชิ้นโลเด้อสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา มองหาผ้าชิ้นผ้าเมตรชั่งกิโลนะคะนี่ ลายนี้เขาสวยให้ดูลายใกล้ๆนะคะจะเป็นไหมอิตาลีเหมือนกันนะ มีทั้งหมด6สีนะขอดูสีได้นะคะหรือโทรเข้ามาที่ 08607455 ช่องแดงนะคะติดต่อยากมากลูกค้าทักเข้ามาหน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้าชั่งกิโลได้เลยนะ นี่ มานี่โอ้ยตัวนี้ เราจะมัดไว้นะคะเพราะว่าผ้าตัวนี้มันไหลมันลื่น สีดงสีแดง อันนี้แดงสด แดงสดค่ะ สีสวยผ้าเป็นม้วนหน้าเราเอามาแบ่งมาซอยให้ลูกค้าแบบว่าใช้ไม่เยอะนะคะ สีเขียวนี่6 เมตรละเขาตัดมา6 เมตรแน่ๆเลยชิ้นยาว ประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่อยากใช้แบบอันนี้ฮาวายใช้ทะเลสวย เนี่ย เก็บผ้าเก็บผ่อนตามธรรมเนียมค่ะ อันนี้ดอกชบานะใครอยากได้แบบว่า ลายฮาวายลายมะพร้าวมีหลายสีเด้อฮาวายมะพร้าวที่ร้าน อันนี้ ให้ดูสีนึงก่อนนะมีหลายสีนะคะ มีหลายสีเด้อผ้าตัวนี้ แบ่งอยู่ที่6 เมตรนะน้ำหนัก1 กิโลก็ประมาณ6 เมตรเลยค่ะ เรียกเป็นเมตรเนาะถ้าเรียกเป็นหลาก็6 ถึง 7 หลาเนาะแล้วแต่จะเรียกนะคะ นี่เราชั่งกิโลเลยเราไม่ได้วัดเมตรขายนะ ลูกค้าไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะคะ บางคนทำไมไม่ตรงปก เราไม่ได้วัดเมตรนะคะเราไม่ได้วัดเมตรเราจะชั่งกิโลนะ เราจะชั่งกิโลเราไม่ได้มัดเมตรเราไม่ได้คิดเป็นเมตรเมตรละ20 30อย่างนี้เราไม่ได้คิดนะคะชั่งได้เท่าไหร่แม่ค้าก็คิดไปแล้วก็บวกค่าขนส่งแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ประมาณนี้ ถ้าลูกค้าอยากเห็นลายผ้าแอดเข้ามา โทรมาก่อนแล้วขอเบอร์แอดได้ค่ะโอเคขอบคุณทุกการรับชมไปดูคลิปใหม่ลายผ้าใหม่ๆกันค่ะมี